สวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ก็มีมิตซูบิชิ MT 225 นะครับตัวนี้พวงมาลัย power ระบบ หางเป็นรุ่นธรรมดารถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ อะไรเครื่องมีหมดแน่นอนครับตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่ราคา 125,000 บาทรับสินค้าเองนะครับหรือใกล้ๆผมก็ส่งให้ฟรีนะครับสภาพสวยเดิมๆนะครับเรื่องอะไรเครื่องเนี่ยมีอะไรแน่นอนพวงมาลัย power นะครับเดินหน้าถอยหลัง shuttle แบบนี้นะครับอันนี้ก็สวิตช์ไฟตามปกติใช้งานมา 1,124 ชั่วโมงนะครับ ยางหลังจะเป็น 9.5 ขอบ 22 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทำสีกาบนะครับผมทำสีกาบ 125,000 บาทนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจนะครับก็ 095-424-9698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับ 125,000 บาทนะครับ ระบบไดเรกแล้วนะครับอะไรเครื่องมีหมดประกันฝาสูบมีหมดนะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ครับ